งานนมัสการพระธาตุพนมนะครับก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 17-25 กุมภาพันธ์ นะที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเรา แต่ว่ามีเรื่องด่วนนะครับ ทางท่าน พระธรรมวชิรโสภณนะครับพระเทพวรมุนีนี่นะครับเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมครับท่านสั่งด่วนเลยนะครับสั่ง3ไวยาวัจกร และก็อีก1กรรมการครับให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มีผลตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับเรื่องนี้นะครับทางท่านนายอำเภอจักรพงศ์นะปทุมไกยะ นะท่านจะชี้แจงนะครับว่าเรื่องที่สั่ง นะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ของ ไวยาวัจกรนะครับ3คนแล้วก็กรรมการอีก1คนนั้นเป็นเพราะอะไรอย่างไรครับท่านนายอำเภอจักรพงศ์ปทุมไกยะท่านให้ข้อมูลครับ
ยักยอกทรัพย์จากเงินของวัดพระธาตุพนม ก็เลยปปช.เขาก็เลยเข้ามาตรวจสอบ เป็นเหตุแห่งการต้องมาหารือกันว่าเมื่อมีการร้องเรียนในลักษณะอย่างนั้นแล้ว และปปช.ได้เข้ามาตรวจสอบแล้วเนี่ยในแนวทางปฏิบัติเนี่ยเราควรทำอย่างไรกัน ก็ได้ปรึกษาหารือกับคณะกรรมการแล้วก็พระเดชพระคุณท่านพ่อเจ้าอาวาส แล้วว่าเพื่อให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรมและชัดเจนต่อทุกฝ่ายเนี่ย คณะกรรมการเนี่ยควรจะ หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน เพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างถูกต้องชอบธรรม หลังจากการตรวจสอบเสร็จแล้ว ถ้าผลการตรวจสอบเป็นอย่างไรแล้วเราค่อยมาว่ากันครับผม
ท่านผู้ชมครับงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับก็จะมีคนไปร่วมทำบุญบริจาคเงินแต่ละวันนะครับ นะก็มีตู้รับบริจาคก็มีกันหลายตู้แต่ว่าการนับเงินนั้นคณะกรรมการชุดใหม่นี่ครับท่านนายอำเภอจักรพงศ์ปทุมกายะบอกว่าจะนำ ตู้บริจาคเงินทั้งหมดนั้นมารวมกันแล้วก็เทลงไปไม่ว่าจะเป็นแบงค์20 50แบงค์100แบงค์500แบงค์พันหรือแม้แต่เงินเหรียญก็ตามครับมารวมกันนับแต่ละวันก็จะมีเจ้าหน้าที่คณะกรรมการมาช่วยดูแลกันจากนั้นก็นับเสร็จเข้าบัญชี และในช่วงเทศกาลนะครับงานนมัสการพระธาตุพนมนี้ก็จะ มีเจ้าหน้าที่ของธนาคารมารับ เงินนะฮะ ไปเข้าธนาคารโดยตรงได้เลยครับ
ใครจะไปเปิดคนเดียวไปกัน 2-3 คนไปเปิดตู้และแบกออกมาไม่มีต้องเป็นคณะกรรมการร่วมกันตำรวจ ข้าราชการฝ่ายปกครองแล้วก็มีเทศบาลแล้วก็มีกรรมการวัดเป็นครูเป็นอะไรซึ่งเป็นหน้าของเรา เสร็จแล้วต้องไปนับที่เดียวด้วยนะ นับในห้องมีกล้องวงจรปิดเรียบร้อยและสั่งกล้องวงจรปิดเพิ่มแล้ว วันนี้ผมถึงลองทดสอบนับใช้เวลานับถึง4 ชั่วโมง
นับจากเงินส่วนไหนครับ
นับเงินบริจาคตู้บริจาคทั้งหมดเนี่ย
บริจาคในตู้บริจาค
ทุกตู้เลย
ในวัด
ทุกตู้เลย
มารวมกัน วิธีการนะครับ
ไปถึงเสร็จก็ต้องเทรวมแยกแบงค์20แบงค์100แบงค์พันแบงค์500ออกมา
อ๋อเสร็จแล้วถึงจะนับ
นับเข้าเครื่องนับ
แต่ละ
เสร็จแล้วธนาคารมา บางทีก็ธนาคารมาร่วมนับด้วย อย่างงานนมัสการพระธาตุพนมเนี่ยพวกเรานับไม่ไหวแน่
อันนี้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารเพราะว่าเวลางานนมัสการพระธาตุพนม
ต้องธนาคารมาเลย
ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารมานับเองเลย
ใช่ ใช่ครับ
120,000วันธรรมดานะอันนั้นยังไม่ได้เปิดตู้นะเป็นเงินที่เหลือค้างอยู่ในห้องนั้น นับได้120,000วันนี้เปิดตู้นับยังไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่ แต่เราจะมีการลงยอดเพื่อแจ้งพระเดชพระคุณท่านพ่อทุกวัน ให้คณะกรรมการวัดทุกคนได้รับทราบว่าวันนี้นับยอดเงินแล้วได้เท่านี้
วันนี้
วันนี้เท่านี้ให้บอกทุกวันเลยไม่ได้เสียหายอะไร
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีคณะกรรมการนะครับนะมาร่วม นะถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อ พระบรมพระธาตุพนมนะครับนำโดยทางท่านนายอำเภอจักรพงศ์ปทุมไกยะนะครับ นะว่าจะปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความสุจริตนะครับให้โปร่งใส นะและ สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับวันนี้ก็เลยมาปฏิญาณตนกันนะครับ
ญาณตนเนี่ยให้ทุกคนมีความ แสดงออกถึงเจตนาที่บริสุทธิ์ในใจของทุกคนว่าการที่พวกเราเข้ามาทำงานในครั้งนี้เนี่ยเราเข้ามาทำงานเพื่อองค์พระธาตุพนมอย่างแท้จริง ไม่ได้มีเจตนามุ่งหวังจะมาแสวงหาผลประโยชน์หรือกระทำการใดในทางที่มิชอบ ให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ใจว่าเราอยากจะทำเพื่อวัดพระธาตุพนมของเราอย่างแท้จริงครับผม
ธุสาธุ
สาธุ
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 ข้าแต่องค์พระบรมธาตุพนม
ข้าแต่องค์พระบรม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ระบุชื่อครับนายธนชัยคำป้อง ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ
ต่อองค์พระบรมธาตุ
ต่อองค์พระบรมธาตุ
ว่าข้าพเจ้า
ว่าข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ของวัดพระธาตุพนม
ของวัดพระธาตุพนม
และจะรักษาไว้
และจะรักษาไว้
ซึ่งเกียรติ
ซึ่งเกียรติ
ศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรี
แห่งองค์พระบรมธาตุพนม
และองค์พระบรมธาตุพนม
หากการกระทำ
หากการกระทำ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ไม่เป็นไป
ไม่เป็นไป
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ขอเทพยดา
ขอเทพ
ทั้งปวง
ทั้งปวง
จงลงโทษ
จงลงโทษ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ภายใน3 วัน
ภายใน
7 วัน
7 วัน
หากการปฏิบัติหน้าที่
หากการปฏิบัติหน้าที่
ทั้งปวง
ทั้งปวง
เป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เป็นไปด้วยความซื่อสัตย์
ตามคำสัตย์ที่ให้ไว้แล้ว
ตามคำสัตย์ที่ให้แล้ว
ขอ เทพยดาทั้งปวง
ขอเทพยดาทั้งปวง
จงอำนวยพร
จงอำนวยพร
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ประสบแต่ความสุข
ประสบแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ยิ่งยืนนาน
ยิ่งยืนนาน
ตลอดไปเทอญ
ตลอดไปเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับนะวันที่ 4 5 6 กุมภาพันธ์นี้นะครับผู้ค้ารายเก่าที่จำหน่ายสินค้าในช่วงเทศกาลนะงานนมัสการพระธาตุพนมทุกปีทุกปีนะครับปีนี้ก็ให้สิทธิ์นะครับผู้ค้ารายเก่าไปลงทะเบียนในวันที่ 4 5 6 กุมภาพันธ์หากว่าไม่ไปลงทะเบียน นะครับถ้าพ้นกำหนดไปแล้ววันที่ 7 8 9 กุมภาพันธ์นั้นก็จะเปิดโอกาสให้กับผู้ค้ารายใหม่ได้ไปลงทะเบียนกันนะครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครพนมถนนบายพาสงานนี้นะท่านที่ต้องการอยากจำหน่ายสินค้าต่างๆผู้ค้ารายเก่าผู้ค้ารายใหม่ก็เตรียมตัวให้พร้อมครับ